สวัสดีครับเพื่อนๆ มีคอมพิวเตอร์ยกมาหาผมหนึ่งเครื่องวันนี้ ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ เครื่อง slim หรือคอมพิวเตอร์ตัวเล็กๆ เอาไว้ใช้ในธนาคารหรือออฟฟิศที่เอาไว้ทำงานเกี่ยวกับพวกเอกสาร เราจะมาดูอาการกันนะครับ โดยผมจะต่อเข้ากับจอ และทำการเปิดเครื่องดู เพื่อนเขาบอกว่าหลังจากเปิดเครื่องมาแล้ว และลง Windows เรียบร้อย ก็ไม่สามารถที่จะลงโปรแกรมต่างๆได้เลย ขณะที่เปิดเครื่องผมก็ถามคนที่ยกมา หาผมว่าได้ไปทำอะไรกับเครื่องนี้หรือเปล่า เขาบอกว่าเขาเอาฮาร์ดดิสก์เก่าของเขา ไปแลกกับฮาร์ดดิสก์ใหม่กับเพื่อน ซึ่ง ฮาร์ดดิสก์เก่า มีจำนวนกิกอยู่เพียง 500 เขาไปแลกมาเป็น1เทราไบต์ ในขณะนี้เปิดเครื่องมาติด และกำลังผ่านเข้าไปหน้า Windows ครับ ผ่านเข้ามาหน้า Windows เรียบร้อยแล้ว มี วิดีโออยู่หนึ่งอัน และ ในตัว Windows ก็จะมีตัวที่สามารถเล่นวิดีโอได้อยู่หนึ่งตัว ครับเราลองมาคลิกเล่นวิดีโอตัวนี้กันดู จะเห็นได้ว่า โปรแกรม
ตัวอื่นๆ
ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ครับ วิดีโอไม่สามารถเล่นได้ มีคำสั่งปรากฏหน้าจอว่า ให้ปิดโปรแกรมนี้ลงไป เรามาเข้าที่ Property ดูซิว่า มันเป็น Intel หรือ AMD ครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็น AMD E350 จ่ายไฟ 1.6 เมกะเฮิรตซ์ มีแรมอยู่ 4 กิก เราลองเข้าไปดูที่ หน้าของฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์จะถูกแบ่งออกเป็นไดรฟ์ C และไดรฟ์ D ครับ ผมจะทำการปิดเครื่องดูนะครับ จะเห็นได้ว่าเครื่องนี้มีแรมอยู่ 2 ตัว 4 กิก น่าจะเป็นตัวละ 2 กิก ซึ่งมี ฮีทซิงค์ตัวเล็กมาก ตำแหน่งของฮาร์ดดิสก์ก็น่าจะอยู่ใต้กล่อง DVD เราจะทำการแกะฮาร์ดดิสก์ออกมานะครับ โดยให้เพื่อนๆเปิดที่ฝาหน้าออกซะก่อน และเพื่อนๆก็จะเห็นน็อต ให้เพื่อนๆคลายน็อตออก น็อตนั้นมีอยู่3ตัว ผมจะทำการคลายออกให้หมด ทำการ ดึง DVD ออกมา ฮาร์ดดิสก์อยู่ใต้ DVD ถอดสาย SATA ที่เป็นของ ฮาร์ดดิสก์และช่อง DVD ออกณที่นี้ผมจะทำการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ดู โดยผมสันนิษฐานว่าฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ ไม่สามารถที่จะ ทำการ ลง โปรแกรมอะไรได้เลย หลังจากที่เราลง Windows เสร็จ โดยตัวที่ผมจะใช้ 160 กิกเป็นสาย SATA และทำการเปลี่ยน ตัว1 เทราไบต์นี้ออก หรือ 1000 กิก เมื่อถอดออกและใส่กลับเข้าไปขันน็อตให้เรียบร้อย นำช่อง DVD และฮาร์ดดิสก์ไปใส่ในที่เดิม ต่อสายให้เรียบร้อยณที่นี้ผมต่อสายเพียงแค่ช่องฮาร์ดดิสก์ดูก่อน ทำการเปิดเครื่อง ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ผมต้องลง Windows ใหม่ทั้งหมดขณะนี้เครื่องกำลังทำการลง Windows จากลง Windows แล้วผมก็จะลงโปรแกรมให้ครบทุกตัวเลยดูซิว่าจะทำได้ไหมครับตอนนี้ผมกำลัง ใช้ Easy Driver หาตัว Driver ซึ่งเพื่อนก็บอกเหมือนกันว่า ขณะที่ลง Windows เสร็จก็ไม่สามารถใช้ Easy Driver ตัวนี้หา Driver ของตัวมันเองได้ ครับเมื่อหา Driver เสร็จและลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยผมจะทำการเปิดเครื่องดูอีกทีนึง เครื่องเปิดมาเรียบร้อย โปรแกรมผมลงไว้หมดทุกตัวเลย ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้คือ 160 กิก แต่เห็นเพียงแค่ 148 กิก ผมได้ลงโปรแกรมดูหนังฟังเพลงไว้1ตัว ณ ที่นี้ผมจะทำการเปิดวิดีโอที่ผม ไว้ใช้เป็นตัวทดลอง ครับ ผมดับเบิลคลิกที่วิดีโอเข้าไป ปรากฏว่า วิดีโอก็สามารถเล่นได้ตามปกติ ตรงกับสมมติฐานที่ผมว่าไว้ว่า ฮาร์ดดิสก์1 เทราไบต์ไม่สามารถใช้กับเครื่องตัวนี้ได้ และด้านข้างของตัวเครื่องก็ยังเขียนไว้ว่า เครื่องนี้ฮาร์ดดิสก์ ใช้ได้ เพียง 500 กิก แรม ได้ 2 ช่อง ช่องละ 2 กิก DDR3 อันนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมเครื่องนี้ ลง Windows แล้วไม่สามารถ ลงโปรแกรมต่างๆได้ หรือเล่นเครื่องเล่น ที่มากับตัว Windows ได้ เพราะฮาร์ดดิสก์ที่ใช้เข้าไปคือ 1,000 กิก หรือ 1 เทราไบต์นั่นเอง ครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ คิดว่าตัวเองจะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์หรืออะไรก็แล้วแต่ ให้เพื่อนๆศึกษากับตัวเครื่องของเพื่อนๆก่อนดูว่าตัวเครื่องของเพื่อนๆรองรับหรือไม่กับฮาร์ดดิสก์1 เทราไบต์ หรือเกิน 500 กิกขึ้นไป จะได้ไม่เกิดปัญหาภายหลัง ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆ กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะได้นำเสนอ ความรู้ดีๆ ให้กับเพื่อนๆอีก ขอบคุณครับ